สวัสดีครับป้าดพี่น้อง สวัสดีพี่น้องพบไป วันนี้เราเปิดตัวกันด้วยชิงช้า สวัสดีฮะ ห้องน้ำอยู่ไหนพี่หญิง
ห้องน้ำอยู่ ทางเซเว่น
ฟรีไหมเสียตังค์
เห็นแต่ห้องน้ำไม่ยิ่งแหมห้องน้ำผู้ชายอยู่ใส่
เอาจะไปอยู่น้ำกันบ่
อืม
ขอเสียเนาะ
คนละโยชน์กัน
ตามหาเต็นท์กันนะฮะ วันนี้พี่อาจูจะอยู่ใกล้น้องมานะหรือเปล่า เป็นจังได แม่นเต็นท์มานะบ่นี่ มาโนน เอาบ่แม่น หลังคาสีหยังว่าลืม ไปขอหน่อยก่อน ถ่ายคลิปถ่ายใจก่อน นี่นะกุญแจรถ
เจ้าว่าหยัง
มีอีกจักผืนมาหาแนวมาปูหน่อยได้ไหม คือข้านเลื่อน พับไปเบิดทุกอันล่ะ หาแนวมาปู ผ่าเข้าบักหลายนึงแหมใส่เบิดวะ ได้ยินเสียงฟดๆมาจากทางใดวะ อ๋อนี่ไงมานะ <laughs> ใกล้ๆกันพี่น้อง
ฐานะกำลังคลอนแคลน
สวัสดีฮะ ผู้ใดนี่เห็นมานะบอ <laughs>
โอ้ยมาเป็นนน
กินปิ้งหมูด้วยกัน
บอได้อ้าย
มากินปิ้งหมูด้วยกันเอาใส่เกลือเกี๊ยวกันอีก
มา
ไอ้
สวัสดีพี่แซมครับ ชุดใหม่เหรอ
คือแก้วเหล้าค้าง
กระตุ้นเก่า
บอ
นั่งฟังเพื่อนเขามันสียังนี่มันสีเงินมันวะ
สีขาวไอ้
อุ้ยพี่อาจู
ฮะ
จูเสร็จแล้วก็เอาให้ดูแบบสวย
ชุดอะไรอีกอะ
เพชร
สี
ยังไม่บอก
เอา ยังไม่ได้โดนกล้องเหรอยังไม่ได้เข้ากล้องเหรอชุดเพชรน่ะ
อย่าง ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านที่ใจดีด้วยนะคะ
ครับ โอ้ยกินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น
มาขอบคุณเอาพี่อาจูกินปิ้งหมูไหม เออทอดหมูไหม
พี่กินล่ะ
กินแล้วก็ได้ไปสัก
<laughs>
เขาก็บอกเพราะเป็นพิธีซื้อน่ะ
ว่าโอ้ยว่าสิกินน้ำอีหลีอยู่เด้มาหั่น
ทำไม
เกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่เสียมอยากให้น้องมานะร้องเพลงนี้เพราะมาก
พี่ก็จูอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างกันนี่แหละเมื่อกี้นึกว่าอยู่ข้างทั้งผุนพี่ย่างไปเบิ่ง
ก็อยากให้ร้องเพลงอนันต์
เราพี่ยัง
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเดือนสามคอยย้อยหำดอกม่วงคือนอดผู้สาวเคยควง
บ่กล้าร้องดอกค่ะร้องมาเลยเหรอ
บ่เคยร้องจักเทื่อ
บ่ โอ้ยอันนี้แค่แบบเกินๆนิดเดียวแม่นบ่
ตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอก
ตั้งแต่ปลายปี
เออ
ตั้งแต่ปลายปีก่อน
ตั้งแต่ปลายปีก่อน
ว่าได้ ตั้งแต่ปลายปีก่อนข่อยเคยสีไหีล
ป ซื้อไปซื้อไปซื้อยังงูลงมา
ตั้งแต่ปลายปีก่อน
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ตั้งแต่ปลายปีก่อน
ของเพิ่งเห็นอาหารสิผิว
<laughs>
มันว่าปีกว่าจะเอาปีใหม่ซะ
ตำบักหุ่งสิออก
ปีใหม่
เออ
ตั้งแต่ปลายปีก่อน เอาเด้อ
จะเพิ่งไงมาลองยังไม่มงกันเนี่ยว่ะ
เอาเดี๋ยวเอาอาคาเดมี่ด้วยนี่
นี่อยากกินอันนี้กินได้ไหมนี่
เอาอาคาเดมี่ด้วยนี่
กินเลยกินเลย
บ่เป็นปั่นได้ปั่น
พระเอก เกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่เสียมอยากให้น้องมานะร้องเพลงนี้เพราะมาก
เรื่องอะไร
นี่
เร็วๆนะ เน็ตพี่เอจูแรง เร็วๆนะเน็ตพี่เอจูแรง
ฝนตก
บ่แม่นตีปัญหาหัวก็จะแรงเด้
ดอกกระเจียวลุ่มทุ่งครับพี่น้องครับอยากให้น้องร้องเพลงนี้
399ไอ้
นั่น
อยากให้น้อง
แล้วแต่พื้นที่
เปลี่ยนนี่แหละ เน็ต200ทั้งไปแล้ว
โอ้นี่ 1,200ไม่อีเดซังไว้ก็คือแย่งเดี๋ยววะ
ของผม200แต่ตัวซื้อซิมเสียคน
ขอกัน
ทู่
เตี้ย อย่าว่าทำไม
อีหลี
พี่เลี้ยวเตี้ย
แค่ไปหยัง
น้องมานะอัน เดือน150มึงดิ
ป๊าดไอ้ใส่เดี๋ยว1,200ไอ้ว่าทายกี่พี่เดียว
คือบับกันคักแท้
ฮะ
เดี๋ยวไปก่อนเด้อ
ปล่อยกันเด้อปล่อยเลยเด้อ
อืม
คลิปแรกนี่มันที่เขาจะตื่น
คลิปแรกคือค่ะ
เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวหน้าโดน
ไม่หัวลำโพงไป หัวลำโพง
เอาสิเด้อ ใจสิมันบักคักไอ้สิปลื้มใจสิปลื้มใจ ดอกไว้กูปั่นกับมือปะ ดอกกระเจียวมอดมือมันบ่มสุกมันสิแซ่บเนาะพี่น้องครับหมากใหม่เฮา
อืม
เนี่ย
สอนน้องเนาะมีนี่แต่อาจารย์บ่ไอ้นนท์ก็อยู่เห็นบ่เนี่ยไอ้นนท์ก็อยู่
ไอ้ ผม
บ่แต่หอดมือ
นั่งฟังคือครับ
มีแต่บอลมมาคูมีแต่
เพราะว่าผมก็บ่รู้ว่าเพลงนี้ร้องแบบไหน
บ่แต่หอดมือมานี่น้องสิเป็นแบบ พระเอกของสาวน้อยเพชรเพียงแถวหน้า ต่อจากอีพอวัดเราก็เฒ่าไปหนาเด้อันนี้เขาบอกเรื่องอนาคต
<laughs> แม่นครับ
ท่านในแถวเดียวแล้วอยู่
พอ
เบิ้งให้แล้วเป็นบอดี้เบิ้งแววอะไรเป็นบอดี้
ไอ้
เบิ่งแล้ว
เบิ่งให้เราอ้ายก็สิเป็น FC ผู้อยู่เบื้องหลังมาให้กำลังใจบักหลา
อืม
พระเอกเลยบอดี้
อยู่ตอนนี้ พระเอก
ไม่กำลังใจบางลาเนี่ยเขาก็จะมากินของน้ำลาแล้วเมื่อกี้
แล้วกินเขาหลังของหลัง
หาแล้วกินไว้หลายๆเด้อ
จะถ่าย YouTube
<laughs>
บ่ได้มาใส่เนี่ย
เจ้าลำ เจ้าลำ
บ่ได้มาอย่างนี้มากินของแล้ว
มากินข้าวกับบักหลา
เป็นไงเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยมาบาปเนาะเล่นไปเจ้าคนของข่อยเล่นเลย
โอ้คนสิเบิ่งหลายก็มัวนี่
กำลังเตรียมมานี่ดำเนินการแล้วดิ
เอาบ่
อะไรจะต้องเตรียมนี่
โอ้บ่ทันกินหรอก
พี่อาจูหิวข้าวเหรอ
ไม่พี่อาจูจะเดินไปดูเต็นท์ก่อน
โอ้ย เนาะสิเกินไป
ไม่ได้ผมตั้งไว้เสื้อกับไม่ค่อยเบิ่ง
เปิดตั้งไว้สิเพื่อนมึง
ฝนตกลงมาปอยปอยเดือนสามคอยย้อยหำดอกม่วงคือนอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนาดอนดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกเจียวเปิดเพลงยังล่ะ
โอ้ยโฆษณา
เอามาไม่เคยไปเรียนร้องเพลงกับใครเลยนะ
ไม่เสียงตัวเองดีไม่ต้องเล่นเยอะหรอก
แมน
มันขยับมันเขาขยักหลายมันจะเป็นไรเขาก็ต้องขยักหลาย
ไหลมัน แมน แต่อย่ามันสิกลายเป็นฝ้าวปะเนี่ย เนาะบักหลาอย่าเล่นเสียงไหล
มันมาแต่ก็ฝนตกยังก่อน
ฝนตกลงมาปล่อย
ฝนตกลงมาโปรย
เออลองไปคือเนาะ
ฝนตกลงมาปอยปอยเดินสามคอยย้อยหำดอกม่วง
มันต้องไปเรียนบนสมอง
บอกเราก็เลย
ขึ้นฮอดผู้สาวเคยควง
เลย
ขึ้นฮอดผู้สาวเคยควง
เออ มันต้องคิดหอดดิมัน
โอ้ยอ่อนโอ้ยอ่อนติดไปติดไปอ่อนแล้วอ่อนแล้วถึงอ่อนแล้วเออแม่
โอ้ มันต้องเอา ใส่อารมณ์นำเนาะ
ว่าหนึ่งเราต้องฟังความหมายเพลงข้ามาคิดหอดอย่างร้องให้คิดหอดไปเลยคิดหอดผู้สาวเคยควงไปเลยแม่น
ฟังความหมายเพลง
ใครเราจะเป็นคิดฮอดใคร
เพื่ออาจารย์
เราทางเนี่ยมันจะเป็นคิดหอดแบบ
มันคิด
บ่คิดหอดแห้งบ่ได้
ฮอดคืออย่างผู้สาราว่าล่ะมันคิดฮอดแบบคิดฮอดบ่จริงใจคิดฮอดบ่ดีผู้สาราสิว่าจังซี่เด้
เออ คิดหอดไปเลยเขาหวาน
คิดฮอด
คิดฮอดผู้สาวเคย
เอ้ ย
เคย
ควง
เนี่ยมันเป็นแล้ว
ควง
เคยควง
ไปอยู่เมืองหลวง
ไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อน
ตั้งแต่ไป
เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวนา
ที่หัวหน้า
ดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับป่นเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ
มาลวก
ป่น
เออ หนีไปหมดแล้วเป็นแมงกินหัวแล้วใส่หนาหน้าหน้าหน้า นะ ส่งอยู่นะ
อยากฟังเพลงอย่างกับมาลอยเฮาลองให้ฟังด้วยเลยเพื่อน
คือไอ้มันเชียวหรอ